ในมุมมองพี่ตู่ว่ามันเป็นแบบนี้แหละเรามีข้อมูลเราคุยกับแหล่งข่าวจริงๆมาทั้งหลากหลายแวดวงแล้วเราสกัดมาเป็นข้อมูล
คือผมในเล่าให้ฟัง
ครับ
ผมเนี่ยนะครับตอนไปเป็นนักการเมืองปกติก็เป็นนักเคลื่อนไหว
ครับ
ผมใช้คำว่าผมนี่พลัดหลงเข้าไปดงละคร
อืม
คือหมายความว่าเราเวลาเราเข้าใจว่าเป็นเรื่องจริง
ครับ
รบจริงตายจริงเจ็บจริง
เออ
นะครับติดคุกจริง แต่คนที่เป็นคู่กรณีที่เรารบกันทั้งหมด หลังจากฝ่ายเราชนะเลือกตั้ง
ครับ
เขาไปอยู่กันหมด อยู่ที่เดียว
ครับ
เรากลายเป็นคนนอกเลย นะครับทั้งที่นั่นคือคู่รบคู่สงคราม
ครับ
นะครับในการต่อสู้เละตุ้มเป๊ะกันเลยฟาดกันอย่างหนักแต่ปรากฏว่าพอยึดอำนาจได้แล้ว
อ่ะ
นะครับคนเหล่านั้นนะครับที่เราฟาดฟันกันมาเนี่ยเพราะนะครับทางฝ่ายเราเข้าใจว่ามันต้องเป็นศัตรู
ครับ
แต่พอวันที่มีอำนาจคนเหล่านั้นก็มาร่วมกันตามปกติ
อ๋อ
เห็นไหมผมใช้คำว่าพลัดหลงเข้าไปดงละคร
ครับ ก็คือเห็น
นะครับ
แล้วก็ได้เรียนรู้
ถูกต้อง
ครับ
การเมืองจึงเป็นละคร ทีนี้เนี่ยนะครับ ภาพปรากฏที่ออกหน้าสื่อ
ครับ
ในเรื่องการเมือง นะครับ ปกติแล้วนี่ นะครับจะมีความจริงที่ให้เห็น นะครับไม่ใช่ว่าไม่จริงแต่ความจริงที่เขาให้เห็นเนี่ยประมาณ 30% เท่านั้น
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นการวิเคราะห์กันตั้งหลากหลายทางให้ 70% เนี่ยมันซ่อนออกไป นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เหตุการณ์ 22 สิงหาเนี่ยถ้า 70% มันไม่ซ่อนเอาไว้เนี่ย นะครับผลลัพธ์มันจะไม่ออกมาอย่างนี้นะครับวันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ครับ
เราเองพอเห็นปรากฏการณ์ 22 สิงหา 66 ผมก็ต้องเป็นคนติดตามหรือคนทางการเมืองผมก็เป็นคนซุกซนตามภาษาผมแต่ผมก็มีการข่าวหลากหลายแวดวงอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าอยู่นะครับในบริบทการเมืองมานานนะครับนี่ก็จะ 60 อยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่กันอยู่หลากหลายแวดวง นะครับเราก็ได้รู้ในแต่ละฉากในแต่ละฉากในแต่ละฉาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอมาถึงจุดนี้เนี่ยก็ดูความน่าจะเป็น นะครับเป็นไปได้ทุกทาง
ทุกทาง
คือหมายความ
คือเหมือนพี่ตู่
ถ้าเบี้ยวแบบนี้ไม่เบี้ยวก็เป็นแบบนี้
ก็พยายามชี้ให้เห็
นะครับให้เห็นว่ามันมีเหมือน
นว่าโอเคเมื่อกี้พูดแล้วถ้าเบี้ยวก็จะเป็นแบบนั้นก็เป็นเรียกว่าเป็นดีลปีศาจได้ไหมเนี่ย
ก็เป็นอย่างนั้น
มันดูโหดร้ายมากถ้าเบี้ยวพี่ตู่เล่ามันดูเหมือนจะพังกันไปหมด
ก็ถูกที่ก็ต้องแลก มันมีเหตุผลไหม นะครับลองดูคลิปคุณเศรษฐาคุณนุ้งอิงคุณอดีตหัวหน้าพรรคหรือใครก็ตาม ปราศัยนี่นะครับโหดที่สุด นะครับในการจะจัดการกับพลเอกประยุทธ์
ครับ
นะครับและก็พรรคการเมือง นะครับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติอย่างไรก็ไม่จับมือโดยเด็ดขาด
เหมือนไม่มีชิ้นดีเลย
ผมไม่เป็นคือความเลวร้ายดูคลิปนี้นะครับคือดูคลิปวันนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เป็นความที่แข็งแกร่งน่ากลัวที่สุด แต่ว่าผลลัพธ์มันตรงกันข้ามหมดทุกข้อ คือคนที่ไปเนี่ยนะครับ คือคนที่ทำเรื่องแบบนี้ได้
ครับ
ถามว่าผู้ที่เจรจา เขามีอะไรให้เชื่อกันไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ป้องกันก็คำพูดใหญ่ขนาดนั้นนะ ยังโกหกได้รอบทิศทาง
อืม
และกับเขาทำไม เขาจะไม่คิดว่าถ้าโกหกเพื่อแลกกับโดยเฉพาะความไว้เนื้อเชื่อใจจากประชาชนได้ เรื่องอื่นแทบไม่ต้องพูดถึง นะครับเรื่องอื่นก็เป็นเรื่องเล็กไปเลย
ครับถ้าโกหกได้หลักการไม่เอาแล้วทำไมเรื่องที่ไปดีลกันจะผิดคำพูดไม่ได้ในมุมของพี่ตู่
ถูกต้อง
โอเคว่ากันไปถ้าเบี้ยวแต่ถ้าไม่เบี้ยวเราจะได้นายกคนใหม่
ถูกต้อง
ใบ้ได้ไหมวันนี้
คือมัน
ครับ
มีสถานการณ์ ซึ่งได้ถูกออกแบบไว้
ครับ
นะครับ อยู่หลายรูปแบบ หนึ่งก็คือหมายความว่าถ้าบ้านเมืองอยู่สภาพแบบนี้
ครับ
นะครับ1 ใน 3ของแคนดิเดต นะครับคุณอนุทินคุณพีรพันธ์พลเอกประวิตร
ครับ
หนึ่งในนั้น นะครับหนึ่งในนั้นแต่ว่าไม่ใช่พลเอกประวิตร
เพราะพี่ตู่ว่าพลเอกประวิตรอยู่ที่สองเนี่ยเมื่อสักครู่
สองนี่ ที่สองนะครับ และผมว่าเขาพลเอกประวิตรน่าจะเข้าใจในบริบทนี้
ครับ
นะครับด้วยความเข้าใจแล้ว ต่อมาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดวิกฤตฝั่งพม่า
ครับ ถ้าเกิดวิกฤตฝั่งพม่า
นะครับและลามมาถึงไทย นะครับ นายกก็จะเป็นแคนดิเดตเหมือนกันแต่เป็นแคนดิเดตที่คนคิดว่าพ้นไปแล้ว คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
นะครับเพราะว่าพลเอกประยุทธ์ไปเป็นองคมนตรี
ครับ
นะครับรัฐธรรมนูญบัญญัติว่าห้ามฝักใฝ่การเมือง
อืม
ก็คือตอนเป็นองคมนตรีก็ไม่ฝักใฝ่การเมือง
ครับ
แต่ว่าตำแหน่งแคนดิเดตนายกเนี่ย พลเอกประยุทธ์ก็ยังเป็นอยู่ไม่มีที่ลาออก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทช่องทางนี้
อืม
นะครับช่องทางสุดท้ายก็คือหมายความว่า เบี้ยวกันถึงขนาด แล้วก็ภาพต่างๆมาเปิดแล้วก็เล่นงานกันเต็มที่
ครับ
นะครับก็จะจบแบบ 22 พฤษภาคมปี 57 มัน3สมการด้วยกัน
อืม โอเคเอาค่อยๆไปนะครับคุณผู้ชม3สมการคือสมการแบบดิวปกติ
ดีโอกันเลย
โยนไป3ชื่อแต่ในมุมมองของพี่ตู่ตัดชื่อพลเอกประวิตรออก
ครับ
แล้วก็ให้คำใบ้มาอีกว่า คนนี้เงียบๆอยู่ใช่ไหมหรือยังไงได้ให้ไหม
คือหมายความว่า นะครับผมว่า ก็คงจะมองออก
ครับ
นะครับแล้วก็
ก็เหลือ2คนนะคุณผู้ชมก็คุณพีรพันธ์นะครับคุณอนุทินนะสมมุติในสมการแรกนะครับสมการที่2ถ้ามีในเรื่องของฝั่งพม่า
ครับ
ก็พูดถึงชื่อของคุณพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์
พลประยุทธ์ครับ
มาแล้วก็ถ้ามันไปกันสุดจริงๆเบี้ยวดีลภาพอะไรออกกันมาหมดก็ จบแบบการรัฐประหาร
ก็แอน
ครับ
คือหมายความมันจะเป็นเรื่องที่หนึ่งจะเป็นเรื่องที่คนรับไม่ได้
ครับ
นะครับและนำพาไปสู่หลากหลายปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นคือเขาก็ออกแบบไว้ครบอยู่แล้ว อย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นว่า อ๋อคิดจะชนะไอ้11 พฤษภาใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมก้าวไกลโดนก่อนเห็นไหมภาพปรากฏนะครับ
ครับ
ภาพปรากฏอันนี้แล้วก็ขณะเดียวกัน ถ้าครบ11พฤษภาแล้วก็จะมีคนยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องการทำหน้าที่ของสว
อืม
ว่ายังโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีต่อไปได้หรือไม่ในช่วงรักษาการ
ครับ
ประมาณ 5-6 เดือนเป็นอย่างน้อยเนี่ย เกมมันยังมันหมายถึงว่ามันก็ป้องกัน สองก็คือนะครับในส่วนปปช
ครับ
นะครับซึ่งก็วางบินนายกปัตตานีแต่กระเทือน
อืม
ทำเนียบรัฐบาล
นายก เศรษฐากับนายกเศรษฐา
ใช้รถเหมือนกันเป๊ะ
เออ
เห็นไหม
ครับ
คือหมายความว่าไปสัญญาณเบาๆแต่บอกเฮ้ย เห็นไหม คือถ้าเราไม่มองแต่ว่า
ครับ
ถ้าเราไม่มองก็ไม่มองแต่ว่าถ้ามองเห็นไหมว่าชี้ให้เห็นเลยว่าเรื่องนี้ง่ายที่สุด
ครับ
แล้วก็สั่งยุติปฏิบัติหน้าที่เลย
อืม ก็สามแนวทางในการวิเคราะห์ของพี่ตู่ว่าโอเคถ้าเป็นดีลนายกคนใหม่ก็ว่ากันไป
ครับ
มันดูเหมือนละครต้องพูดแบบนี้พี่
มันเป็นละครกัน
มันดูเหมือนเป็นพล็อตเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งคือคนดูฟังอยู่เนี่ยเอ้ยมันจริงๆแบบนี้ใช่ไหม
นี่ เอารัฐบาลนี้
อ่า
มันในโลกความเป็นจริงมันควรจะเกิดขึ้นไหม
อืม
มันยิ่งกว่าละครหาเสียงพูดจาก
อืม
นะครับประกาศจุดยืนอย่าง
ครับดังนั้นถ้ามันจะเป็นละครอีกไม่ต้องตกใจ
นะ ก็ มันก็ละครมันก็มามันตั้งแต่22 สิงหา
อ๋อเรื่องนั้นมันยังไม่จบ
ถูกต้อง
อ่า
ก็คือหมายความว่าไอ้ที่ตอนหาเสียงเลือกตั้งพฤษภามา
ครับ
ไม่ตรงทักเรื่อง นะครับเรื่องจุดยืนทางการเมือง
ครับ
ไอ้นั่นเรียกว่าละครหรือเปล่า จนกระทั่งมาจัดรัฐบาลกับนะครับคนที่ตัวเองประกาศเป็นปฏิปักษ์ทั้งหมดถ้าไม่ใช่ละครเนี่ยเกิดมาได้ยังไง นะครับนั่นก็คือละคร นะครับการเมืองคือละคร
ครับ
นักการเมืองบางยุคเนี่ยครับการเมืองคือการแสดง นะครับคุณสมัครสุนทรเวชเมื่อก่อน
ครับ
การเมืองคือการแสดง นะครับเพียงแต่ว่า คุณสมัครยังมีหลัก นะครับแต่ว่าละครตอนหาเสียงละครตอนจะตั้งรัฐบาล
ครับ
ในโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย
อืม
นะครับแต่ว่าละครเนี่ยละครการเมืองมันจะเกิดขึ้นมาได้
อืม โอ้คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้คือเป็นอีกหนึ่งมุมมองแล้วกันจากคุณตู่จตุพรคืออยู่หลากหลายบทบาท นักกิจกรรมตอนเป็นนิสิตนักศึกษาเป็นนักเคลื่อนไหวแล้วก็นักการเมืองก็เป็น
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับก็ชวนมาพูดคุยตรงไม่ตรงยังไงเนี่ยคือมัน
ก็ดูทีละตอนไป
ต้องดูทีละตอนคือมันจะเปลี่ยนกันเนี่ยก็จะชวนกันมาคุยกันมาอัปเดตคือเหมือนฉายให้เห็นหลากหลายแนวทางว่า
ครับ
เป็นยังไงถูกไหม
ก็การเมืองเนี่ยเอาผมจำทบทวนอีก
ครับ อืม
ตอนเลือกประธานสภา
อืม
เห็นไหม
อ่าครับ
ตอนที่ผมบอกสุชาติตันเจริญแล้วมาเปลี่ยนเป็นอาจารย์วันนอร์
ครับ ตอนนั้นพี่ตู่แทงคุณสุชาติตันเจริญ
ที่ ถูกต้อง
ครับ
ทีนี้เนี่ย เพื่อสุชาติถูกกำหนดมาตั้งแต่ต้น และคุณมดดำเนี่ยถ้าคุณมดดำไม่มาโพสต์เนี่ยแล้วไม่มาพูดซ้ำเนี่ย
อืม อ๋อ อ๋อครับครับ
ว่าถ้าพ่อไม่ยอมถอน
อืม
พ่อก็จะได้เป็น
ครับ
แต่พ่อยอมถอนว่าประชาธิปไตยสวยงามเสมอ
อ่าอ่าจำได้จำได้
แล้วก็มาเล่าให้ฟังอีก
อืม
นะครับ และจนกระทั่งว่านะครับว่า มาเปลี่ยนเป็นอาจารย์วันนอร์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่บังเอิญ
อืม
มันมีมาอยู่จริงแต่ไปเปลี่ยนเอาสุดท้าย
อืมถ้าคุณมด
เน็กฮะ
<laughs> ถ้าคุณมดไม่ได้ออกมาพูดพี่ก็จะโดนอีก
ผมก็เสียคน แต่คุณมดดำต้องมาพูดถึงเพราะว่าเราเนี่ยผมก็จิ้มหลายหลายคนผมก็รู้ว่าใครสัมพันธ์บ้างเนี่ย
ครับ
นะครับในทางการเมืองผมเห็นกระดาน
อืม
แล้วก็เป๊ะคือหมายความว่าเตรียมการอะไรกันสารพัดหมด
อืม
นะครับแต่ว่าในโค้งสุดท้ายก็มาพลิกต่อในคืนก่อนสุดท้าย
อืม
กรณีนายกเศรษฐาก็เหมือนกัน นะครับคือถ้าไม่ตระบัดสัตย์เนี่ยนะครับอย่างไรก็ไม่ได้เป็น
อืม
ได้เป็นเพราะรัฐธรรมนูญ
ครับ
60นะครับเพราะว่า ถ้าปกติพิธาต้องได้เป็นเห็นไหมเพราะฉะนั้นการเมืองเนี่ยมันไม่การวิเคราะห์กับความกันล่อนเนี่ย มันยังไงก็วิเคราะห์กันยากมาก
อืมคือมันจะไปถูกร้อยก็ไม่ได้
คือหมายความว่า
ครับ
เนี่ยก็จริงมาตลอดวันสุดท้ายไปเปลี่ยน
อืม
เห็นไหม หรือแม้กระทั่งการดิวเนี่ย
ครับ
นะครับตอนแรกนายกทักษิณว่าจะมาวันที่10 สิงหาจำได้ไหมวันนั้นยังไม่ลงตัว นะครับก็คือว่ายังไม่เรียบร้อย นะครับจนกระทั่ง22 สิงหาเรียบร้อยเห็นไหมทุกอย่างเนี่ย วันนั้นผมยังพยายามแสดงความคิดเห็น
ครับ
ว่าคุณพิธาพลิกสถานการณ์ ไม่ลงแข่งนายกและเป็นคนเสนอเศรษฐาเอง
อืม
นะครับลองไปดูคลิปตอนนั้นถ้าเสนอเศรษฐาวันนั้น จบนะเศรษฐาเขาไม่ได้
ครับ
ก็คือหมายความว่าพรรคร่วมก็บอกว่าถ้ามีก้าวไกลเขาก็ไม่โหวตให้
ไม่เอาอืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนั้นถ้าพลิกนิดเดียวนะครับคือหมายถึงว่าทันกันเลย
อืม
ก็ท่านประธานที่เคารพยกมือขอผู้รับรองถูกต้องอยู่แล้ว
ครับ
แล้วยังไงจะถอนตัวเห็นไหมทีนี้การเมืองเนี่ยมันในท่ามกลางการเมืองแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นการคนวิเคราะห์ทางการเมืองอย่าว่าแต่ นักวิชาการ
อืม
นะครับหรือคนการเมืองแบบผม โหนยังผิดเลยรอบที่แล้ว
อืม
คือมันคันลอนนะติดคือดวงดาวนี่มันดูกันมาแล้วมันไปพลิกเอาสุดท้ายเห็นไหม แต่ว่าอะไรเนี่ยนะครับเหมือนกับการโกงความตายนั่น
ครับก็
อย่างไรมันก็ไม่รอด
อะไรจะเกิดขึ้นช่วงท้ายๆแล้วแต่แบบนี้เราคุยกันมาคุณผู้ชมอยู่ในสมมติฐานนี่แหละไม่มีคำว่าประชาชนเลยนะไม่มีคือความจริงๆก็ไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีมาตั้งแต่ต้น
อืม
ประชาชนถูกใช้เป็นเครื่องมือไว้อธิบาย
อืม
ว่าเราเป็นประชาธิปไตย
อืม
เรามาจากประชาชนแต่การคิดทุกอย่าง
ครับ
ไม่มีประชาชนอยู่ในห่วงคำหนึ่ง อย่าว่าแต่ว่าอยู่ในหัวใจเลย
ครับ
เพราะว่าทุกเรื่องที่เราเห็นกันมานั้นเนี่ย มันไม่มีประชาชนประชาชนคือทางผ่าน ประชาชนก็เป็นเครื่องมือเป็นวัสดุที่ใช้แล้วทิ้ง
ครับของนักการเมืองแบบนั้นเหรอ
นะครับ ถูกต้อง ก็เราก็เห็นสภาพกันอยู่แล้วว่าถ้าคิดถึงประชาชน จะกล้ากระบัดสัตย์ เห็นไหมเพราะว่า นะครับคือหมายความว่าเมื่อพูดเป็นคำมั่นสัญญาเป็นสัตยาบันที่ให้ไว้กับประชาชน
ครับ
ว่าจับมือกับใครไม่จับมือกับใครโดยเฉพาะการกล่าวอ้างในเรื่องหลักการประชาธิปไตย นักประชาธิปไตยนี่ นะครับอย่าว่าแต่อำนาจมาแลกชีวิตก็แลกให้ไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันเป็นจุดยืนที่ให้ไว้กับประชาชน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเขาพูดมาตั้งแต่ต้น ว่าเขาจะร่วมมือกับพลเอกประยุทธ์สวสายพลเอกประยุทธ์
ครับ
จะจับมือทั้งรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ ก็ไม่มีใครว่าอะไรแต่ผลการเลือกตั้งจะไม่10 ล้าน เห็นไหมหรือว่าพูดเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต ว่าจะกู้เงินมาแจกกันพี่น้อง นะครับมันจะได้คนจะเอาอ่ะเห็นไหมแต่บอกว่าไม่กู้มาแจกไงเห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้ความตลบตะแลงแบบนี้ไงที่ผมบอกว่า มันเป็นการแสดง นะครับละครบางเรื่องยังไม่น้ำเน่าถึงขนาดนี้นะ
ผมจะถามยังไงดีแล้วเราในฐานะประชาชนท่านหนึ่ง ชาวบ้านท่านหนึ่งท่านสองที่ดูกันอยู่นะฮะ ต้องยังไงกับเรื่องนี้หรอถ้าทุกคนเชื่อในสมมติฐานนี้ในเรื่องนี้
คือประเทศไทยคือประเทศที่ อะไรก็ได้ไง คืออะไรก็ได้ไม่เป็นไรอะไรก็ได้ เห็นอัตบัติสัตว์ก็ยังไงก็ได้อะไรก็ได้ นะครับ ที่ผมมักจะพูดเสมอว่าเป็นคนไทยเป็นคนที่ตื่นยาก นะครับแต่ตื่นมาแล้วจะเอาเรื่อง แต่เป็นคนที่ตื่นช้า ที่เป็นการตื่นเป็นคนตื่นยากตื่นช้าตื่นมาแล้วจะเอาเรื่องเอาเรื่องเสร็จก็ไปหลับต่อ เพื่อจะมาตื่นช้าตื่นยากต่อไป นะครับเราจึงไปได้ขนาดนี้บรรยากาศบ้านเมืองของเรา วันนี้ถ้าเรามีความเขาเรียกว่ามีความ แลกด้วยความศรัทธาของประชาชนได้ถึงขนาดนี้เนี่ยประชาชนไม่มีความหวัง คือพรรคการเมืองเนี่ยครับถ้ามันมีเกียรติ
ครับ
นะครับเขาต้องไม่สนในอำนาจเขาจะรักษาความรู้สึกของประชาชน มากกว่าอำนาจที่เป็นประโยชน์ส่วนตัว
ครับ
นะครับเพราะว่าได้ประกาศกับประชาชนเป็นเช่นนั้นผมไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะไปพูดเรื่องอะไร เป็นเรื่องที่ยากลำบากมากนะไปอธิบายเรื่องอะไร
ครับ
กับโลกสมัยใหม่เพียงแค่เอาคลิปเก่าๆมาเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้ว
คือถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าคือเอาไอ อะไรที่เคยอภิปรายกันไว้
ที่พูดกันเอาไว้ฮะซึ่งมันก็อยู่ในมันอยู่เต็มกันไปหมด คือแค่ตอบคำถามเรื่องนี้เนี่ย มันตอบคำถามยาก เราขนาดเป็นนักพูดให้มาโกหกกันแบบนี้หมายถึงว่าพูดไปแล้วนะครับและกลับหลังหัน นะครับ360องศานี่จะอธิบายยังไง
ครับ
คืออธิบายยังไงก่อนอ้างความจำเป็นนะครับจำเป็นอะไร นะครับเพราะว่า วันนั้นเนี่ยนะครับถามว่า ถ้าพรรคนะครับถ้าเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลประเทศมันจะต้องหายนะอะไรกันหรือเปล่า นะครับแต่ว่ามันเห็นได้ชัดมันเป็นเรื่องยอมตระบัดสัตย์ในสิ่งที่สัญญาไว้กับประชาชน เพื่อตัวเอง
มันดูเหมือนจะสิ้นหวังกันหมดคือเรายังมีหวังอยู่ไหมกับการเมืองไทยหรือว่ามันก็จะเป็นละครกันไปแบบนี้
คือมันอยู่ที่ประชาชนนะ คือถ้าประชาชนมีความแข็งแรง
ครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยความสัมพันธ์ ระหว่างนักการเมืองกับประชาชน คือนักเลือกตั้งกับผู้เลือกตั้ง และเนี่ยนะครับ มีการแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับประชาชนจึงไม่ได้ใช้อำนาจของตัวเอง ซึ่งเป็นอำนาจที่ใหญ่
ครับ
นะครับว่าอำนาจเป็นของประชาชนแต่ประชาชนคนไทยไม่มีความรู้สึก ว่าอำนาจเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นคือการเข้าไปกากบาท คือการไปยกอำนาจให้และก็ไม่ใส่ใจแล้วก็ได้เท่าที่จะได้ นโยบายมาก็เท่านั้นก็มีความสุขแล้วเราจึงเห็นชัดว่าเอาสมาชิกพรรคไทยรักไทยในอดีต14 ล้านคน วันที่ถูกยุบพรรค นะครับ คนยังไม่ล้นมาถึงถนนเพชรบุรีเลย
ก็มองว่าคือ อยู่ที่ประชาชนอย่างเดียวแล้ว
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้า ประชาชนเป็นเช่นไรผู้ปกครองก็เป็นเช่นนั้น
ครับ
ทั้งที่ประชาชนคือคนที่ต้องน่าเห็นใจมากที่สุด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าภายใต้สถานการณ์นี้คนไทยจะควรจะได้มีโอกาสที่จะได้ทบทวน เรื่องราวต่างๆนะครับเพื่อที่
ครับ
เราจะปล่อยให้ระยะเปลี่ยนผ่านแบบนี้ เกิดขึ้นอย่างซ้ำซากการไม่รู้จักจบสิ้นในแต่ละยุคในแต่ละสมัย เวลานะครับนักการเมืองทำประเทศปูยี่ปูยำจนกระทั่งทหารมายึดอำนาจ และเราไปต่อสู้นะครับบาดเจ็บล้มตายกันมา แล้วก็ส่งอำนาจต่อให้กับนักการเมือง แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาคือการรัฐประหารครั้งสุดท้าย
ครับ
แต่นักการเมืองก็ไม่เคยหลาบจำ ก็ไปทำเหตุจนกระทั่งทหารเนี่ยก็เข้ามายึดอำนาจมา เพราะฉะนั้นพวกนั้นก็มาอธิบายว่าระหว่างถือปืนเข้าไปเป็นกับถือเงินเข้าไปเป็นเนี่ยใครเร็วกว่ากันเห็นไหมมันจึงไม่มีความต่าง
ครับ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออำนาจเป็นของประชาชน ถ้าเรายังยืนยันระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ยหลักก็คือต้องประชาชนต้องแข็งแรง ถ้าประชาชนอยู่ในสภาพเหมือนเดิมนะครับอยู่ในประเทศที่อะไรก็ได้
ครับ
ทหารมาก็อะไรก็ได้ ก็ไม่ขัดข้อง นักการเมืองมาก็ไม่ขัดข้อง นะครับแล้วเราอยู่ในสภาพเป็นแบบนี้กันมายาวนานยกเว้นว่าบางคราวที่เราทนไม่ได้ซึ่งต้องใช้ระยะเวลายาวนานมากนะ ตอนปี 35นี่
ครับ
นะครับกว่าจะติดกันเนี่ยการต้องใช้ทอดระยะเวลา นะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละเรื่องในแต่ละราวที่มันเกิดนั้นนะครับบทเรียนของคนไทยว่า มันควรจะตื่นอยู่ตลอดเวลา นะครับและบ้านเมืองจะไม่อยู่ในสภาพนี้
ครับ
แต่ถ้าเราปล่อยปละละเลยเนี่ยจะจบแบบเหมือนเดิมความเป็นจริงรัฐบาลแบบนี้เกิดขึ้นมาไม่ได้เลยนะถ้าประชาชนแข็งแรง
ครับ
ถ้าประชาชนแข็งแรงเขาต้องไม่ยอม นะครับแม้กระทั่งคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยก็จะไม่ยอม นะครับแม้กระทั่งคนเลือกพรรคก้าวไกลก็ไม่ยอมและแม้กระทั่งพรรคร่วมรัฐบาล นะครับเขา
ถ้ายืนอยู่ในหลักเนี่ยนะ
ยืนในหลักเขาก็ยอมไม่ได้
ก็ต้องแสดงออกกันมา
ถูกต้องแต่เราเป็นประเทศที่
ครับ
ประชาชนอะไรก็ได้ นะครับ เราจึงอยู่ในสภาพแบบนี้ นะครับ แล้วถึงเวลามันก็สายเกินไปทุกครั้ง เราจึงเป็นประเทศที่ล้าหลัง ทั้งที่ควรที่จะมีความเจริญมีความก้าวหน้า
ครับ
นะครับ ให้ไปไกลมากกว่านี้นะครับ มันสำคัญอยู่ที่ผู้ปกครอง เราเป็นประเทศที่ไม่มีเสถียรภาพเรื่องการเมืองการปกครองเลยนะครับทำให้ประเทศนะครับ ดูอินโดเนี่ยใครคิดว่าอินโดเวลานี้จะแซงไทยละนะครับ เวียดนามในลองนับสิงคโปร์มาเลไปไกลกว่าเรานานมากแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วถ้าทอดยาวอีกสักพักนะครับ หลายเรื่องประเทศลาวก็ล้ำหน้ากว่าไทยแล้ว เราขึ้นรถไฟความเร็วสูงต้องยังไปอาศัยประเทศลาวเลยนะครับ ทั้งที่เขามีรถไฟครั้งแรกเขาก็ความเร็วสูงเลยนะครับ กัมพูชานี่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
ครับ
นะครับ พม่านี่เขามีปัญหาการเมือง แต่ว่าถ้าเขาข้ามการเมืองกันได้เขาก็สถานการณ์การหลายอย่างมันเปลี่ยนแปลง ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ย่ำอยู่กับที่ นะครับ ผมไม่ได้มาด้อยค่าอะไรประเทศตัวเองเพียงแต่ว่าเราเนี่ยนะครับ ก็มีความหวังว่า ประเทศนี้เนี่ยนะครับ ที่เราพูดเสมอในเวลาที่เราเคลื่อนไหวว่า เราต้องการจะส่งประเทศนี้ให้เป็นมรดกคนรุ่นลูกรุ่นหลานในสภาพที่ดีที่สุด
ยังมีความหวังยังมีอะไรกับคนรุ่นใหม่คนอะไรแบบนี้ไหมคือพี่ตู่ผ่านเหตุการณ์ทางการเมืองมาทั้งบนท้องถนนทั้งในสภาอะไรแบบนี้
คือก็อารมณ์ผู้ว่าก็เป็นสังคมไทยเหมือนกัน
อืม
ปรากฏการณ์นะครับในแต่ละยุคผมก็เข้าใจ เห็น 14 ตุลาเนี่ยนะครับจะวัยเด็ก 6 ตุลา
ครับ
1619 พฤษภาทมิฬอยู่ในเหตุการณ์ จนกระทั่งเรื่องราวกระบวนการพี่น้องคนเสื้อแดง
ครับ
จนกระทั่งถึงบรรดาเยาวชน และระหว่างทางมีกลุ่มพันธมิตรกปปส.ก็ตาม จะเห็นอารมณ์วูบวาบของสังคมไทย นะครับเวลามาก็มาพรึบนะ
ครับ
เวลาหายก็พรึบเหมือนกันนะ กลับมาที่จุดเดิมนี่ยากมาก นะครับและไม่ใช่ว่าเราไปพูดอย่างนั้นบรรดานักเคลื่อนไหวในยุคใหม่เนี้ย
ครับ
นะครับมีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนก็ต่างก็เห็นปรากฏการณ์นี้เหมือนกัน
ครับ
ว่าการจะกลับไปจุดเดิม ยากมาก นะครับเห็นไหมถ้าวันนี้เนี่ยนะครับกลับไปที่จุดเดิมไม่ว่าจุดเดิมจะปักหมุดในเหตุการณ์ใดเรียงมาเนี่ยจนกระทั่งเหตุการณ์สุดท้ายเนี่ย
ครับ
ในปี 63เนี่ย ถ้ากลับมาพรึบได้เหมือนเดิม สถานการณ์บ้านเมืองก็จะเปลี่ยนอีกแล้ว แต่ของเราเวลามาก็มาพรึบ
ครับ
เวลาหายก็พริบตาเดียวเหมือนกันนะคือหมายความว่าทุกกระบวนการที่ผมเอ่ยมานั้น ไม่สามารถที่จะกลับไปที่จุดเดิมได้เลย
ไม่ว่าอะไรเหตุการณ์ทางการเมืองไหน
เนี่ยทุกเหตุการณ์ตั้งแต่เรียงมา
อ๋อก็ไล่กันดูได้เลย
เรียงกันมาเนี่ยครับประวัติศาสตร์สอนไว้เลยว่า นี่คือสภาพโลกของความเป็นจริงหนีสัจธรรมข้อนี้ไปไม่พ้น
ครับ
ไม่ว่ายุคใดหรือสมัยใด นะครับแล้วมันนะครับมาเร็วเคลมเร็วตลอดนะครับมีน้อยนะครับ บางขบวนการอาจจะมีเวลามากหน่อยแต่ก็หนีสัจธรรมข้อนี้ไปไม่พ้นเหมือนกัน
ครับ
ลองดูปรากฏการณ์ปี 63เนี่ยถือว่ามาเร็ว นะครับเป็นที่ตกใจ แต่เวลาหายเนี่ยน่าตกใจมากกว่าว่าบัดนี้อยู่ที่ไหนหมดแล้วเห็นไหมคืออารมณ์วูบวาบแบบนี้นะครับผมว่า
ครับ
มันได้พิสูจน์กันตลอดเส้นทางของการขับเคลื่อนในส่วนของภาคประชาชน เห็นได้อย่างชัดเจนว่า เอาอะไรแน่ๆกับคนไทยนี่ยากมากที่สุด วันนั้นนี่พรึบเดียวมาที่ไหนก็ไม่รู้
ครับ
นะครับแต่ว่าวันนี้ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนหมดแล้วเห็นไหมในแต่ละเหตุการณ์เป็นเช่นนั้น
มันถูกแปรเปลี่ยนผ่านการลงคะแนนเสียงได้ไหมครับพวกเขาอาจจะไม่ได้ออกมาแล้ว
คือปัญหาว่าเมื่อลงคะแนนเสียงเนี่ย แล้วไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า เอาละจะเป็นเอกสิทธิ์ของพรรคการเมืองแต่ว่าพรรคการเมือง ที่ประกาศ เป็นคำมั่นสัญญาไว้กับประชาชนมันไม่ใช่แค่สัตยาบัน ระหว่างพรรคการเมือง8พรรค312เสียงนะ
ครับ
แต่ว่ามันคือคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน อย่างที่ผมบอกว่าถ้าประชาชนเป็นคนจริงจัง
ครับ
ยึดถือคำพูดเป็นหลัก รัฐบาลนี้เกิดขึ้นมาไม่ได้ นะครับแต่ว่าเป็นเพราะว่าเราเป็นประเทศที่อะไรก็ได้ยิ่งเขาไประบายกับ คูหาเลือกตั้งบัตรเลือกตั้ง คะแนนของเขามันคือความหมายมันคือชีวิตนะ
ครับ
แต่ว่าปัญหาว่าประชาชนไปคิดว่า ทุกการกากบาทนั้นมันคือชีวิต นะครับมันเหมือนกับความสัมพันธ์ที่สั้นๆนะครับเหมือนกับสมาชิก14ล้านคนซึ่งวันยุบพรรคไม่รู้หายไปไหนหมด
ครับ
นะครับ คนน่าตกใจวันนั้นถ้าเอา1ใน14เอา มาสักล้านหนึ่ง นะครับหรือแม้กระทั่ง1ใน140 1ใน140อ่ะ คือหมายความว่ามาแค่แสนหนึ่ง วันนั้นหลักร้อย
ครับ
14ล้านไม่รู้หายไปไหนหมดเหมือนวันยึดอำนาจ19กันยายนปี49 19ล้านเสียงของพรรคไทยรักไทย มาไม่ถึง19คน ที่มาสู้แบบ
ครับ
นั่นคือโลกแห่งความเป็นจริง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าว่าแต่ใครเอาพรรคคนรุ่นใหม่แบบอนาคตใหม่เอา ที่ทำการติดกับพรรค เพื่อไทยไทยรักไทย
ครับ
วันที่ยุบพรรคอนาคตใหม่ปรากฏการณ์เดียวกันนับวันยุบนะนับวันยุบไอ้ผล after shock ถัดจากนั้นไปก็เป็นคนละเรื่อง ก็มีคน นะครับแค่หลักร้อยเหมือนกันเห็นไหมเราลองดูปรากฏการณ์
ครับ
ทั้งที่ มันน่าจะพรึบนะ ก็14ล้านไทยรักไทย
ครับ
คนยังมาไม่เต็มถนนเพชรบุรีที่ต้องการปิดถนนนะปิดถนนเพชรบุรียังไม่ได้เลยคน
ครับ
เห็นไหมแล้วพอตึกติดกันอนาคตใหม่พรรคคนรุ่นใหม่เห็นไหมอารมณ์ของประชาชนมันน่ากังวลมากนะครับเพราะฉะนั้นพอเขา นะครับฝ่ายที่ยุบพรรคเนี่ยเขาก็เห็น นะครับเขาจึงไม่มีความรู้สึกอะไรกับพรรคก้าวไกล
ของคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งมุมมองนะผมว่าก็พี่ตู่มองว่าประชาชนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ
ส่วนสำคัญ
ในการจะกระตุ้นให้บรรดาพรรคการเมืองนักการเมืองเนี่ยแคร์พวกเราผมคิดว่า
ถูกแล้ว
ทุกคนที่ดูอยู่ถือว่าเป็นผู้ที่สนใจทางการเมืองแหละก็ถือว่าให้เกียรติกันแล้วก็ขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าก็ต้องเรียนรู้ไปก็เป็นอีกหนึ่งข้อวิเคราะห์นะครับคุณผู้ชมแม่นไม่แม่นตรงไม่ตรงเราไม่ได้บอกแบบนั้นแต่เราฉายให้เห็นในมุมมองของพี่ตู่จตุพรพรหมพันธุ์ว่า
ครับ ครับ คือมองได้หลากหลายมุม
มองเนี่ยชี้หลากหลายมุม ชี้หลากหลายมุมว่าจะเกิดถ้าใครเบี้ยวเป็นยังไงไม่เบี้ยวเป็นยังไงก็วันนี้ฉายกันได้เห็นจากการตั้งต้นประเด็นว่าที่คุณทักษิณไปที่ทำการพรรคเพื่อไทยครับวันนี้ครบถ้วนนะครับขอบพระคุณพี่ตู่จตุพร พรหมพันธุ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.